สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบเจอกันกับเมนูปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ หนวดปลาหมึกยักษ์ แล้วก็หอยหมากค่ะ ไม่ใช่หอยหวานนะคะ หนวดปลาหมึกยักษ์มันก็ไม่ยักษ์แล้วค่ะ เพราะว่ามันผ่านความร้อนแล้วจ้ะ เอาไปลวก มันก็เลยเหลือนิดเดียวจ้ะ อ๋อ ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC จากเบลเยียมค่ะ แล้วเราก็จะมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าด้านในเป็นอะไรจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ FC จากเบลเยียมเอามาฝากกับมือเลยค่ะ ที่แรกว่าจะแกะตอนกินอิ่มจ้ะ ก็เลยว่าแกะก่อนดีกว่า จะได้ลุ้นระทึกไปพร้อมๆ กันกับท่านผู้ชมกับ FC ว้าว ลุ้นพร้อมๆ กันนะคะ นี่ค่ะ ลุ้นพร้อมๆ กันนะคะ FC จ๋า ว้าว โอ้ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวจะกินท้ายคลิปค่ะ เผ็ดแล้วก็จะกินช็อกโกแลต ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ FC มากค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า เข้ามากินกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยจะขอจัดหนวดหมึกก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้กรรไกรนะคะ ขอชิมอันนี้ก่อน อร่อย หอยหมาก อร่อยดี คำนี้ เนี่ย มือบัง จิ้มจุ่ม มาค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจากช่องกินแซ่บแบบนัวๆ เบิ่ง ฟังเสียง กรอบ อร่อย กิน ตัวนี้อร่อย หนวด อันนี้ซื้อมาไว้จะเข้า 2 เดือนแล้วจ้ะ ฟรีซไว้ บ่มี ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากกินนะ ไม่มีเวลาทำกิน เผ็ดแซ่บ แซ่บ อร่อย กินแบบบ่ปากบ่เว้าเลยจ้ะ หิว อาหารเช้าอีกแล้วค่ะ อาหารเช้าของวัน งามเนาะ ออกมาแบบสวยเลย อร่อยมาก แล้วเราก็จะต่อด้วยของหวานนะคะ ของ FC จากเบลเยียมค่ะ ช็อกโกแลตเบลเยียม เหมยขอกินอันนี้แล้วกัน ดอกไม้ flower แก้เผ็ดจ้ะ อร่อย ด้านในจะสอดไส้รสส้ม อร่อยมาก ฟิน มีความกรุบกรอบ อร่อย เอาละจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะแซ่บคักแซ่บแน่จ้า แล้วก็ขอขอบคุณของฝากจาก FC จากเบลเยียมด้วยนะคะ ช็อกโกแลตอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่เย็นแล้วก็เก็บไว้กินครั้งต่อไปค่ะ มื้อนี้ถ้ามากินสุรวนหรือมากินมุ่มม่ามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่จ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า